มันหนุ่มมันจะหัน มันอยู่ในดิน
เนี่ยเนาะ นี่ สองแก่น
เคลียร์ออกมา
นี่ นี่ พี่ นี่ แก่นหลวง โอ้ย นี่เห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะ โอ้ย เนี่ย พี่ <laughs> ตื่นเต้น โอ้ นี่ นี่ นี่พี่ นี่ นี่
อันนี้เฒ่าแล้ว อันนี้มันดี
นี่แก่นดำ ใส่ปีแล้ว เออ นี่ แถวนี้เลย นี่ นี่ เออ ใช่ครับ เฮ้ย นี่ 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 โอ้ย เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ โอ้ย แก่นใหญ่ดีตัดเนี่ยครับ เซาะตุกเซาะหยา <laughs> ค่อยๆ กิน <laughs> ค่อยๆ กินนะ
เออ เจื้อมันอยู่แถวนี้ พอมีดอกแก่มันน่ะ
นี่ นี่ นี่เนาะ ดอกแก่มัน
มันเลยปะ
ปุ้นน่ะ มันออกจากไหนปุ้นน่ะ นั่นน่ะ มันออก อันนี้อาจจะมีนี่ เจื้อมันอยู่ต๋ามนี่นะ ได้หาเห็ดเผาะญี่ปุ่น หายาก เห็ดหายาก บ้านเฮาเนี่ย บ้านเฮาแต่ปะเลอะเพมันเขียม
ถ้าเฮาบ่อันตี้ปี้ว่า ถ้าบ่ปะเจื้อมันจะฮู้ว่าพันธุ์มันออกเลยนะ มันไปบอกตั๋วนะ แต่กินได้เขาลองมาพอ
ถ้าหมูบ่คุ เฮาก็บ่ฮู้นี่ นี่
เออ แม่นละ เออ มันก่ำลัง อันนี้ อันหนุ่มอยู่
เออ เนี่ย เนี่ย หมดแล้วเนาะ มันหนุ่มอยู่อะ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ไป เนี่ย ยิ่งกว่าหาทองอีก ปะทะปะโท ไปซื้อทองไปเข้าเยาวราชก็ได้เถอะ นี่ นี่ นี่พี่ นี่ นี่ นี่
ต้องเคลียร์ตุ๊ดๆ เออ ต้องเคลียร์ตุ๊ดๆ เคลียร์ เคลียร์อันนี้กะ
เนี่ย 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 ได้สองแก่นแล้วหั่น
เคลียร์อัน
เนี่ย ลองเคลียร์อะไร เคลียร์เนี่ย ลองจะถ่าย
ไหนลูก
เนี่ย เนี่ย มันก็
อ๋อ นี่
เคลียร์เห็ดเผาะญี่ปุ่น โอ้ นี่ขาว ขาวเหมาะ
ลูกใหญ่ด้วย
แก่นหลวง แก่นหลวง มาหาเห็ดเผาะญี่ปุ่น
หนุ่มอยู่เลยค่ะ
เห็ดหายาก หอมเนาะ มันหอม มัน เห็ดเผาะนี่ เห็ดเผาะ โอ้โห ลองดูสิ
ขี้ดินมันอยู่ดินดินพุ้นน่ะ
ดินมันหลวมนะ
เปิ้งหมูมันควัด ขนาดแต่ก็หาว่า
ดังมัน
ควัด
ก้อนเนี่ย
กันใหญ่ฮะ
เห็ดเผาะญี่ปุ่น เห็ดเผาะญี่ปุ่น อ่ะ ขูดขูด
เออ เก็บ
ยิ่งหาทองอีกเนอะ
อย่าตำหนิเลย โลละ 500 นี่เนี่ย
โล 300-400 500
เออ บ้านเฮานะ ถ้ามันปะมันจะปะเด้อ
หาเห็ดเผาะญี่ปุ่น
อันนี้ปีเกียแหละ มันดินต้อง ดินมันต้องอยู่ดิน อันนี้ก่อน ดิน
อันนี้รอยหมูป่านะเนี่ย หมูป่ามันมาไอ้นี่
กิน
หากินเห็ดเผาะ มาซ้ำฮอยหมูป่า
คนมาซ้ำฮอยหมูป่า มันอยู่ในดินพุ้นนะ
เนี่ย เนี่ยสักกำ
เผื่อไว้พอปุ้นหัวติมันเขาก็เขาก่อนปุ้นน่ะ
หันน่ะ
ก็ได้หลายนะ อันนี้มันยังว่าโหมมันออกปุ้น มันแดดจะแลมันจะออกเนาะ
ญี่ปุ่น ว้าย โหย
ลูกใหญ่ก็มี
สุดยอดนะนี่
นุ่มอยู่
กว่าจะได้หนึ่งกำ เอ้ย หนึ่งหอบนี่นะ <laughs> เหงื่อตก <laughs> ขนาดไหน
1 วาค่ะ
แกงเห็ดเผาะ เห็ดหายาก เห็ดเผาะ เห็ดเผาะญี่ปุ่นเป็นยังไงล่ะ ใส่อันบวบ บวบหอม
ได้ยินเสียงยายหัว อร่อยมาก
ใส่แมงลัก